เข้ามาเช็คเช่นเดียวกันครับนะครับ ก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ถือครองอยู่แล้วนะครับก็ ไม่ต้องไปพะวงสงสัยหรือ กังวลเรื่องราวต่างๆครับนะ เพราะมันผ่านมาได้ ปีกว่าแล้วการตั้งต้น ถือว่า เป็นการตั้งต้นที่ถูกต้องแล้วก็ดำเนินต่อ จะสำเร็จลุล่วงอีกไม่นานนี้ก็น่าจะ กลายเป็นเศรษฐีอย่างที่โค้ชหลายๆท่านบอกนะครับนะ สำหรับช่วงนี้ครับผมภารกิจเยอะแล้วก็ เสียงก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะ ยังเจ็บคออยู่เลยก็ขอ ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านที่เป็นนักรบดิจิตอลรบเคียงบ่าเคียงไหล กันมาตลอดนะครับก็ส่งสัญญาณว่าเราจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับนะหรือว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองครับ ทุกครั้งที่เรา มีประชุมตรงไหนก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับนะก็ส่งสัญญาณบอกกันจะได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับส่งต่อโอกาสดีๆให้กับผู้คนมากมาย วันนี้ผมก็ขออนุญาต คืนไมค์ไว้เพียงเท่านี้เสียง เริ่มจะหายนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ติโตครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับท่าน
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเลยหน้าเวทีเลยครับ หายง่วง วันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมี ล่ามแปลภาษาบนเวทีนะครับ
รวยรวยเนาะสามสี่อูต้นไทยแลนด์อูต้นไทยแลนด์อูต้นไทยแลนด์ รวยรวยรวยเย้